นี่นะครับตมเข้ามาตรวจทุกคน
สวัสดีครับ นี่คือตม.เข้ามากวดเลยเด้อ เข้ามาตม.มากวดโรค ว่าเฮาติดโรคโควิดบ่แต่กวดแล้ว ผ่านเพิ่นว่า เฮาก็บ่อยากไปใกล้เขาเนาะเขาก็บ่อยากไปใกล้เฮาต่างคนต่างอยู่
นี่นะตมเข้ามาตรวจทุกคนเลยมีหน้าตอ
โอ้ยมือสั่น มีเทิงตม.มีเทิงผู้ใหญ่บ้านมีเทิงสาธารณสุข เข้ามามีเทิงกำนัน มาหลายอีหลี แทบจะ ฮุบเสื้อผ้าแล่นหนีพู้นแหละ มารถไปสิบกว่าคัน มีรถจักรอีกสี่ห้าคัน เข้ามาปิดล้อมหมดเลยเหมือนเหมือนไล่จับคนพนักงานต่างด้าวนะ ดีที่มีบัตรคันบ่มีบัตรนี่ หัวหัว หัวใจแล่นลงกระตุ่มแล้วล่ะ
ดูต่อเลยอะไรเลย
แบบลงมาโอ้โหลงมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบ
นี่นะคะ
เฮาวัดอุณหภูมิเขาก็กวด
ดู
ฮะ
เหมือนตำรวจ
นี่พี่ตำรวจตัวนี้นั่งเก๊กรออยู่นี้
ต่อ แล้ว
มาหลายกระดอนแต่ แต่เฮาเขาก็ไปสอบถามมาเฮาว่า กลับบ้านบ่ไปไสอยู่บ่เฮาก็บอกว่าบ่ได้ไป แต่แทนเฮาไปทั่วมาเบิด ว่าหยอกเฮาบ่ได้ไปไสเลย ตั้งแต่หยุดร้านมาเฮาก็ นอนอย่างเดียว พอเปิดมื้อนี้เปิดร้านมื้อแรกสาธารณสุขเข้ามากวด สาธารณสุขเข้ามากวดเฮาก็บ่ได้ไปไส ว่ามาถามพนักงานมีจักคนเขาก็ตอบว่ามีสอง ก็เช็คประวัติ ถ่ายจดเบอร์โทรจดชื่อ แล้วก็เจลล้างมือกวดอุณหภูมิ นะกลับกันเรียบร้อย มีรถมาบักหลายๆหนึ่ง นี่ มีทั้งตำรวจทหาร ผู้ใหญ่บ้านอบต สาธารณสุข มาเบิด ตรวจเข้มงวด นี่มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสาธารณสุขเข้าลงมากวดซื่อๆบ๊ายบายไปแล้ว